สวัสดีค่ะ สาวสระแก้วพลัดถิ่นสวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มากับเมนูตำบักกอมะละกอตากแห้งเหมือนเดิม อันนุชได้อันกุ้งมาจ้ะไปซื้อของร้านไทยซื้อครบพันสองร้อยบาทเพิ่นแถมกุ้งให้ถุงหนึ่ง กุ้งตัวกำลังกินนี่แหละตัวน้อยๆนี่จ้ะมามานี่มีขนมจีนพร้อม ขนมเส้นลวกแล้วก็เทใส่นี่เลยบ่ได้จับจีบจับหยังยากแล้วจ้ะสาวใส่โลด ลูกสาวนอน วันนี้วันเสาร์ลูกสาวนอน สามีก็เบิ่งอันฮอกกี้ ใส่มือกินโลดเนาะจ้ะมันจั่งแซ่บ ผักก็บ่มีอีหยังเด้มีผักอันเขาเรียกอะไรนะอันนี้ ผักปังบ่ผักใบผักปังทั้งนี้บ่ผักปังกับอัน ผักกาดหางหงส์บ่จ้ะ ว่าหนูละหิว อยากกินส้มๆเผ็ดๆแม่จ้ะ ว่าขนมเส้นเฮียอืมโดด อืม แซ่บคือเก่า บักกอหนูตากแห้งมากเอาบักกออยู่สวนอา อันช่วงที่หนูกลับเนาะเพิ่นนั่น บอกให้หนูเอาขูดตากแดดมากันว่าถ้าขูดแล้วเอาแล้วๆอาจั่งสิไถทิ้งมันว่าสิ เพิ่นปลูกผักขายมาจ้ะ หนูก็เลยขูดตากแห้งมา อืม แซ่บ บ่มีบักกอกเนาะจ้ะใส่บักกอกคือสิแซ่บ อืมแต่ว่ามีบักกอกอันนี้ด้วยจ้ะหนูเอาบักกอกอันบักกอกผงนะแม่จ้ะ หนูเอาบักกอกผงมา เอามาสี่ถุง แต่บ่รู้ว่าหนูเอาไว้ใด กินมือแบบจั่งแซ่บ หนูใส่ทั้งบักนาวทั้งบักขามเปียกนำเด้อจ้ะเนี่ย วันนี้ว่าสิพาลูกออกไปย่าง อากาศมันติดลบตั้งยี่สิบหกมาจากก็เลยบ่ได้ออกไป กุ้งอะมันเป็นกุ้งแช่แข็งแล้วจ้ะกุ้งแช่แข็งแล้วก็มาละลายน้ำมันไปเปิดน้ำร้อนใส่เพิ่นสีเพิ่นก็เลยไปทางนั้นจะสุกๆนะ ร้านไทยหม้องทางนุชอยู่แบบถ้าซื้อของครบพันสองร้อยเพิ่นสิแถมกุ้งให้ถุงหนึ่งถุงละกิโลละจ้ะที่แรกซื้อแปดร้อยกว่าแบบที่นี้อยากได้ของฟรีเพิ่นก็เลยไปหาแนวมาใส่จนมันครบพันสองจั่งสิได้กุ้งเพิ่นครับอยากกินบักเขือแต่ว่าทางนู้นน่ะไปบ่ทันก็บ่ได้เพราะว่าหนูอยู่ห่างจากร้านไทยประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบห้ากิโลประมาณร้อยแปดสิบถึงร้อยเก้าสิบกิโลนี่ล่ะอยู่ห่างได้ไปห่าเที่ยก็เดือนละเทื่อห่าเที่ยก็เดือนหนึ่งสองเทื่อแล้วแต่ถ้าแบบมีธุระไปทางเข้าเมืองอะจ้ะแต่บ่มีธุระบ่ได้ของบ่เบิดก็พู้นล่ะสองสามเดือนซดน้ำนิดนึงอืมส้มเผ็ด อืม ส้มน้ำมะขามเปียก น้ำเส้นจักหน่อยกัน ต้มน้ำเส้นให้เพื่อนอีหลาน้ำนี่จ้ะ ลูกสาวหลามากินน้ำเส้น มากิน มากินกับทุกอย่างล่ะ มากินความเป็นเส้น ตื่นขึ้นยังเสียวให้กิน อยู่บ้านเฮาประกอบมันก็หางานเนาะจ้ะ ทั้งหนูมันหายากแต่ว่า ก็สิเอาอันหัวผักตามมาเรียกกับหัวแครอทแน่จ้ะ ตอนที่หนูมาตอนนั้นหนูบ่ได้มีประกอบตากแห้งเนาะจ้ะหนูก็สิมีหัวแครอทแล้วก็หัวบักลูกบีดบ่ น่าจะเอามาตำ ตอนนี้หนูเอาประกอบตากแห้งมาหลายก็เลย เลือกกินแต่ประกอบตากแห้งนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าก็อยากกินตำแครอทอยู่เด้จ้ะตำแครอทแซ่บแม่นหวาน อืมน้ำมูกไหลทดเผ็ดจ้ะเผ็ดน้ำมูกไหลบ่เผ็ดกับบ่แซ่บเนาะจ้ะอืมบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บ <laughs> What Papa want to eat?
Oh, I eat already, darling.
Papa eat already?
Mm.
Mm.
I will make movie finish.
No, not finish. <laughs> สามีย่างเข้ามาอืมเผ็ดเผ็ดแล้วยำเสียงค่อยบ่ได้เด้อบัดทีนี้ยำเสียงดังปากมันหัวบ่ได้มันเผ็ดโอ้ย บ้านเฮาผักหาง่ายเนาะ ตำบักกอผักลง อื้อ บักเขือ โอ้ยเผ็ดครับ บักพริกเนาะมันก็เผ็ดแล้วเนาะพริกของแม่บ่เผ็ดแต่ว่ามันพริกหวานนะจ๊ะ อืมเผ็ดบ่ไหวกินบ่เบิดแล้วจ้ะ อืม อืมเอาคำ แป๊บ สำหรับคลิปนี้นุชก็เอาไว้ส่ำนี้นะจ๊ะนุชฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้นุชแหน่เด้อจ้ะ ถ้าเฮ็ดอันอิหยังผิดพลาดนุชก็กราบขออภัยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายเผ็ดแห้ง <laughs>